โย
เด้อเด้อ
ยังไม่สั่นยังไม่สั่นรอแป๊บเอ้ย
ค่ะ ใกล้จะเริ่มแล้วนี่สาวสวยเซ็กซี่
สั่นดิสั่นดิ มาดิ
เด้อเด้อเด้อ
โดนแย่งซีน
เย้ทำไมยังไม่มา
ยัง
ยังอีก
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 ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุน
เฮ้ยสายเงาอ่ะ
ใจดีนะคะที่ได้
กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับ Saveone Meeting Bike 2017 นะครับวันนี้วันแรกนะครับผม 24-26 กุมภาพันธ์โอ้ล้างรถแล้วรอบนี้นะฮะ Pretty Bike นะครับผมไม่ใช่ Pretty Car Wash นะโอ้โหเปียกแล้ว
วันนี้อากาศร้อนวันนี้อากาศร้อน
ใช่วันนี้อากาศร้อนมากนะครับเราต้องเขาเรียกว่าโดนน้ำนิดนึงนะฮะให้น้ำมันเดินเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว เพื่อนเพื่อน
เปื้อนนะเปื้อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ผมเปื้อนแขน ตอนนี้ละเลงโฟมแล้วนะครับกลับมากันอีกครั้งนะครับผมจากเมื่อกี้นะครับที่สตันวิบากผาดโผนไปเรียบร้อยแล้วนะครับรอบนี้นะครับ
ตามไปนู่นตามไปนู่น
รอบนี้ นะครับ Pretty Bike Wash นะครับผม โอ้ เต็มที่เลยพี่เต็มที่เลยเต็มที่เลย <laughs> แล้วแต่พี่เล็กเลย เริ่มแล้วนะครับผมกับ Pretty Bike Wash นะครับผม จะเด็ดขนาดไหนนะโอ้โหฟองฟองฟองผมละกลัวฟอง เดี๋ยวฟองจะโดนกล้อง
มีความเผ็ดมีความเผ็ด
มีความเผ็ดนิดนึงนะฮะสวัสดีกับ230 คนด้วยนะครับ
นี้นะคะช่างภาพของเราวิ่งวุ่นเลยนะคะเก็บภาพสวยๆกันได้เลยนะคะ
ใครอยากดูใกล้ขยับมาเลยครับ อย่าให้เชือกเดินเข้ามาใกล้ตากล้องทุกคนเข้ามาเลยครับ เดี๋ยว แพนไปนู่นดิแพนไปนู่นดิอันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับ <laughs> อันนี้อะไรฮะ ครับเดินมาเลยครับ โอ้โห อันนี้เราดูกันแบบสดๆเลยนะครับผมกับ Pretty Bike Wash นะครับผมในงาน Saveone Meeting Bike 2017 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูจากคันนี้นะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะว่าจะขี่ได้ซีดขนาดไหนเอาก็ดูดิเขาขี่นะเว้ยมอไซค์มีไว้ขี่ไม่ได้มีไว้ขับปะโท
พี่เหรอ
ขอเปียกวันนี้
ขอเปียกกว่านี้ จัดเลยครับ โอ้เย่
พระชืบพระชืบนู่นนู่นนู่น
มา ไปดูคันนั้นบ้าง ผมละกลัวโฟมจริงๆเลย รอบนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มนะครับผมยังมีอีก2วันที่เหลือนะครับ25กับ26นี้โดยวันที่25ที่จะถึงนี้นะนั่นคือวันพรุ่งนี้เจอกับเจสซี่หวาดด้วยนะครับผมโอ้โหนางแบบสาวสุดเซ็กซี่เร่าร้อน
เดี๋ยว ระวังเจองูพิตตี้
เฮ้ยไม่มีงู
ไม่เอา
พิตตี้ไม่มีงูมีแต่ถ้ำมาโท งอ
น่าขับชี้หายเลย
อะไรเอ่ย เฮ้ยรถไม่ใช่คนปะโท
เขาบอกถึงรถพี่รู้ได้ไงเดี๋ยว
เอาเหรอ
อันนี้คืออะไร
พี่จะเข้าสิงเขาเดี๋ยว ผมนึกพี่จะเข้าสิงเขาฮะ นี่เตรียมเข้าสิงแล้วนะฮะโอ้โห ตอนนี้พิตตี้เรา
มีความสิงนะมีความสิงร่าง
เข้าไปอีกได้ไหมเข้าไปอีกได้ไหม
ได้
ไปเลย
ลมกำลังแรงเลยไม่หนาวเหรอ
โอ้ไม่หนาวเลยบอกตรงๆตอนนี้ร้อนฝุด
แอดว่าแอดเหงื่อตกแล้วเนี่ย
เหงื่อแตกแล้วตอนนี้โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย เจอกันนะฮะพรุ่งนี้นะฮะ25นะฮะเจสซี่วาดมาล้างรถโชว์ด้วย
ล้างรถกันด้วย
ใคร FC นางนะฮะเตรียมตัวได้เลยนะฮะพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้แล้ว เจอกันใหม่ที่รอชมอยู่
ระวัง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 
แอดความดันขึ้นเปล่า
โทษใจเย็นๆยังไม่ขึ้นขนาดนั้น
เส้นเลือดนี่ตึงปุด
วันนี้นะครับผมกิจกรรม Saveone Meeting Bike 2017 นะครับผมภายในงานนะจะมีกิจกรรม <laughs> Sexy Bike Wash นะครับผมแล้วก็จะมี
เดี๋ยว
stunt ผาดโผนโอ้โหมาจากไหนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเพื่อให้น้องๆพริตตี้นะฮะเล่นกับกล้องบ้างไหนไหนไหนเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เล่นกับกล้องหน่อยแล้วกล้องนี้ กล้องนี้ไลฟ์ ฮัลโหล โอ้โหเข้าไปอีกได้ไหม
ได้ครับได้เสมอ
โอ้โห
แอดดูตั้งใจดูรถจังอ่ะ
โอ้ยมันก็ต้องตั้งใจดูอยู่แล้ว
ใช่ โอ้ยแม่เจ้า
มาเราไปคันนู้นบ้างดีกว่า ไปคันนู้นนะฮะ เข้าไปเลยบอยเข้าไปเลย กล้องนี้กล้องไลฟ์สดนะครับ
โอ้
โอ้โหโอ้โหมองดูกล้องนี้ด้วยนะฮะ
โฟมจะลงกล้อง
โอ้โหสวยเลิศ เจสซี่วัดพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้แค่น้ำจิ้มบอกแล้ว ในงานนะจะมีกิจกรรมโชว์รถนะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรม stunt bike ในวันพรุ่งนี้นะครับ
มีคนถามว่าถ้าล้างน้องจะต้องทำยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวล้างน้องใช้น้ำอื่นล้างปะโท ฮะน้ำเอ้ยก็น้ำสะอาดไงตอนนี้น้องเขาเปื้อนอยู่ไม่เห็นเหรอ
เออ
โอ้โหเดี๋ยวเข้าไป
ปอดบวมเร็วจัง
โอ้ยยังไม่ได้ปอดบวมเลยนะแค่แบบชิว
ๆหนาวแทนเลยครับ
เดี๋ยวเข้าไปเลยนะฮะ
สองแอดตั้งใจมากครับผมถ่ายรถเด้ง
ถ่ายรถรถอันนี้อะไรคาวาซากิ Versys นะฮะ touring ของเรานั่นเอง
คือแอดถ่ายรถครับไม่รู้ลูกเพจดูอะไร
เลือดน้ำดาวไหลครับโอ้ปอดบวมโอ้โห สวัสดีกับ660 คนด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่กับ Saveone Meeting Bike 2017 นี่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 เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนู้นนะเขาทำอะไรกัน เฮ้ยเดี๋ยว
ทางนู้นทำอะไรกัน
เดี๋ยวเขานั่งดูอะไรกัน ดูใจจดใจจ่อ
โอ้สายยางเอาไว้ตามพวกสายยาง
ได้
แล้วไปตามสายยางบ้าง ไปเลย เฮ้ย
เดี๋ยว
ทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับอันนี้นี่ออกหน้าออกสื่อเลยนะครับ อันนี้เพจตลาดเซฟวันนะครับออกหน้าออกสื่อเลยนะ
เราอยากรู้ว่าใครเป็นสปอนเซอร์นะครับ
ทางนี้ปอดบวมอยู่ทางนี้โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ๋อเมื่อกี้นะฮะนมเปื้อนไม่เป็นไรก็แค่เช็ดให้นิดหน่อยอ๋ออย่าคิดมาก
รู้สึกร้อนวูบวาบอย่างบอกไม่ถูก
โอ้ตอนนี้นี่อากาศไม่หนาวเลยฮะร้อนมาก
เดี๋ยวทำไมทีมงานอยู่ที่หมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปทางนู้นกันดีกว่า ตามสายยาง
โคตรเกลียด
จับจังหวะโฟม มาเลย
เฮ้ย
ไปแล้ว
มียาสระผมไหมพี่
โอ้
เต็มกล้องเลย
เมื่อกี้
เดี๋ยว
ผิดพลาดนิดหน่อยโดนน้ำ
โอ้โห คือแม่งเป็นโบเก้เลยอะ
โอ้ไม่เป็นไรอะถือว่าเดี๋ยวไปเช็ดเลนนะฮะ
แอนไปล้างรถโชว์มั่งอยากดูขอฟองน้ำหน่อยครับ
ตอนนี้ขอฟองน้ำนะฮะเดี๋ยวจะไปล้างแข่งด้วย
ใช่ล้างกล้องเนี่ย
ผ้าเช็ด
เดี๋ยวแอดหาผ้าเช็ดเลนแป๊บ
มันต้องเร่งจังหวะกันหน่อย
โอ้ดูดสายโอ้ดูดสายโอ้ดูดสายโอ้ยเดี๋ยวแอดจะดูดสาย
ต้องเร่งจังหวะกันหน่อยฮะ เอ้ยมาแล้ว สวัสดีกับโอ้ย
โอ้ยคุณเต้
สวัสดีกับ800คนด้วยนะครับที่เข้ามาดู
กล้อง
โอ้โห
ย้ายมุมลมตี
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดเลนแป๊บไหนมานี่สิ
โอ้ผ้าเช็ดสีน่ารักเนาะ สีฟ้า
แห้งยังเอ่ย
เฮ้ยได้
โอเค มา โอ้เย่
เอาวนไปทางนู้นกันบ้าง
วนไปทางนู้นบ้าง
แต่ตรงเนี้ย
เฮ้ยตรงนี้นี่
เขาไม่คิดจะลุกไปไหนกันเลยเหรอ
ตรงนี้นี่จะชอบเป็นพิเศษเลยนะฮะ
แอดขอซูมนานๆหน่อยครับ
อะไรนะ
ขอซูมนานๆ
เดี๋ยวไปดู
เอาได้
รถ ล้างรถเรียบร้อย
รถเนื้อดีเฮ้ยรถเป็นไฟเบอร์
รถมันเป็นไฟเบอร์กันเลยปะโทจะมาเนื้อดีเนื้อนุ่มเลยล่ะ อะไรโอ้เข้าไป เอ้ย เฮ้ยไม่สูง
ไม่
เอ้ยเฮ้ยลูกโป่ง ลูกโป่งเด้งได้ แอดอะไรอ่ะแอดยังมีอะไรอ่ะอ่านไม่ทัน
ยังมีน้ำติดจออยู่
โอ้โหไม่เป็นไร ตอนนี้โอ้โห สวัสดี900คนที่เข้ามาดูด้วยโอ้โหประวัติศาสตร์มากเข้ามา900ไม่ธรรมดา สวัสดีด้วยนะครับผมตอนนี้นะ
ลึก
โอ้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  โอ้ตูด
อัดเดี๋ยวแล้วพี่ไม่คุมเครื่องเสียงเหรอพี่
<laughs> ไม่สนใจแล้วเครื่องเสียงอะไร
หายใจเป็นเลือดแล้วตอนนี้ แผ่นดินไหวในใจอ้าย
สวัสดี โอ้โหตอนนี้ใจแอดสั่นสั่น สวัสดี900 คนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมตอนนี้นะฮะอยู่กับ Saveone Meeting Bike พร้อมนมนะฮะเอ้ยไม่ใช่
พร้อมรถ
2017ถูกต้อง Saveone Meeting Bike 2017 นะครับผมวันที่ 24 25 แล้วก็ 26 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะมีไฮไลท์เด็ดนะฮะเจสซี่วาดนะฮะนางแบบสาวสุดเซ็กซี่ขาวเจี๊ยะนะฮะจะมาล้างรถให้เราได้ดูกันนะฮะไม่ต้องห่วงครับพรุ่งนี้ไลฟ์อีกแน่นอนนะครับกับเจสซี่วาดเดี๋ยวเจอกันนะครับใครที่ไม่มีเวลามาดูนะ
ใจใหญ่โพดแอดมือสั่นไหมนะเฮ้ยแอดว่าแอดนิ่งสุดแล้วนะ
โอ้ย นี่ก็นิ่งแล้วนะขนาดมี gimbal นะเนี่ย
ในความหวานของเอว มาแล้ว
เฮ้ยแอดเริ่มอ่านไม่ทันแล้ววะ
ฮะ
เริ่มอ่านไม่ทันแล้วรถเร่งดีจังครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรถหรืออะไรนั่นน่ะ
ให้ดูคาวาเนี่ย Versys ตัวใหม่เนี่ย
ใช่นี่คือคาวาซากิ Versys สีเขียวดำนะฮะ
เนี่ยรถสีเขียวเนี่ย
บอกให้ดู
Versys 300ลายสักสวยมากเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ลายสัก Versys ปะโถ Versys ไม่มีลายสัก
เจสซี่มากี่โมงพี่
เจสซี่ก็น่าจะเวลาประมาณนี้ครับผมคาดว่านะฮะก็ประมาณทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งนะน่าจะใช่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห รู้สึกคนนี้
เฮ้ยเขาไม่เปลี่ยนรถอ่ะ
เฮ้ยมีเปลี่ยนรถด้วยรู้สึกคนนี้จะฮอต
แต่เดี๋ยว ตรงนู้นน่ะ
ไม่เป็นไรตรงนั้นไม่เลิกไม่เป็นไรปล่อยเขานั่งต่อไปนะฮะ
เขา
สงสัยจะได้ที่ประจำแล้วนะฮะ เราต้องเข้าไปลึกๆ
แล้วเดี๋ยวทำไมทีมงานเครื่องเสียงเรามาอยู่ข้างหลังหมดเลยวะพี่
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เอาอยากเห็นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะเข้าหนักกว่านี้อีกเอาเข้าไป
ซูมอยู่ซูมอยู่
เข้าไปอีก
เต็มแล้ว
ถ
เต็มจอแล้ว
อยเลยพอ ประมาณนี้แหละ
มีกี่วันครับถึงวันอาทิตย์นี้ครับผม
ใช่ครับผมตั้งแต่วันที่ 24 25 แล้วก็ 26 กุมภาพันธ์นี้นะครับในทุกวันนะฮะจะมีโชว์ Pretty Bike Wash แบบนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าพรุ่งนี้นะจะพิเศษหน่อยนะครับผมวันที่ 25 จะมีเจสซี่วาดนะฮะนางแบบสาวสุดเซ็กซี่ของเราจะมาล้างรถให้ดูด้วยนะครับผมแล้วก็วันที่ 26 นะจะมีแอนนี่ปริศนาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะวันนี้แค่น้ำจิ้มเบาๆล้างรถแล้วมีการ trade รถแล้วนะฮะ โอ้โห trade รถแล้ว
มีความเปลี่ยนรถนะคะผัดกันล้าง ทั่วถึงแน่นอน
แค่นี้ถือว่าจบการแสดงนะครับ
มีความฟิลเตอร์
โอ้ยกลับ
นะคะ
แพ็คคู่
ยอด
เดี๋ยว
โอ้ย
แพ็คคู่
โอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยแอดใจเย็นแอดใจเย็น
ย ตอนนี้แพ็คคู่โอ้โหรถอะไรยี่ห้ออะไร
มันล้นเฟรมแล้ว
โอ้โหโอ้โห รถรุ่นอะไรเอ่ยเด้งดีจังเลย
อี
ใหญ่เอ้ย